เอาจริงๆเลย เลี้ยงมันมัน
แต่แม่มันแล้ว
โอ้ยหอดแล้วหอดแล้ว
โอเคอยู่
เอาดิละ ใส่กระชังเลยนะ
นี่ก็ อยู่คนละหมองเลย นี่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 เอาคุยนี่ไป
ดังดีขนาด
มีกบแน่นอน
นั่งยานะ
โอ้ดังดีเนาะ
ดังมันจะมีกบเอง
ปุ้งปุ้ง
อุ้ยบกกามเลย คนหน้าบกกามเลย
อีกทั้งนั้น
ตัวไหน เนี่ย คือมันเนาะ
จึงปึ้ง ปึ้งพี่นี่ก็ปึ้ง
ไม่ได้จะคุณง่ายเนาะ
ดินคุดไง
เดี๋ยวหอดละ
ดึง ดึงแขนเอา ไหน นี่เอาทางนี้นี่
แล้วนะ
นี่จะมาอยู่ทางสิ จะทำบ่เห็น นี่
โอ้โห หอดผงแล้วนะ
บ่กล้าเฮ็ดแห้งได้บ่
อืม
อืม ติดแห้งอยู่ อืม
ใช่นะ
ไหนล่ะ นี่หูหนึ่ง นี่หูหนึ่ง
หูได้ก่อน
หูนี่
เดี๋ยวนะ อืมหอดละ
เห็นหลังเด้อ
นั่งหูนี่
หูหน่อยเด้อ
อันนี้
บ่ได้ย่างเลย
ขานเอาเลยป่ะ
ค่ะ ส่งนี่ไปหอดถิ่มเลย บ่ได้ซักอะหรอก
มันยาว อืมแหมเบิ่งมันแต่ แต่เลิกเนี่ย
เป็นตาเฮ็ดเส้นให้มาหูแน่
มันสั่นไปหลีลงเลย
ใครอยู่มันเป็นดินอะนะ
เดี๋ยวหอดละ อืมกบบ่ ดังแคบเลย
บ่มี บ่มีคำว่ากบนั่น แขกอยู่แต่บ่แตกสวย อ่ะอ่ะอ่ะ กระปูน้อยนี่มึง
ก็จะอยู่แบบ
สุดจัดปาดบ่จ้ะ เอาเหงาแม่นอีหลีสุด
สุด
อืมนะจ๊ะ
ไปนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาพงแล้ววะ
ยังยัง ยังหอดอยู่
ยาคาเหนียวเนี่ย หอดพง
หมดแล้ว ลองดูก่อน ตัวเมียบ่มีกาบนะอีหลี ตายแล้วก่อน
บอกว่าวิ่งมาก่อนมาก่อนหูยังเว้ย
โอ้ดินดีอยู่นี่
เลิกมาหูนี่เนาะ หอดพงก็นะ
กำลัง ที่สิได้ให้ มาแล้ว
เอาไม่แซ่บครับมัน
เห็นอยู่บ่
เห็นตัวใหญ่
ตัวงามเนี่ย งาน อืม บ่งามบ่ จึงปืนบ่
อ๋อเนี่ยค่ะเนี่ย อืม
อืมหอดละ
เดี๋ยวโหลดด้วยเนี่ย
เดี๋ยวติ้งอยู่นั่น ติ้งแล้วติ้งแล้ว เอ้ย
ตัวเมียนะ
หูยางไงเลย
โอ้
อ้าจึงปืนอยู่
เหนียวด้วย <laughs> ถือยินเหนียว
กระปูนเหนือพลอยครับ
โอ้ย โอ้ยเจ้ากระเด็น ขึ้นเหนียวเถอะเนาะ โอ้ยเดี๋ยวมาหดแล้วหดแล้ว
หอดแล้วบ่
หดแล้วหดแล้วนั่น
ระวังเด้อระวังเด้อ
เขายังไม่ดีอะไรก็เห็นแต่
อืม โอ้ยสวยสวย ใส่ดี จ้าใส่พอดีกิน ตัวแม่
โอ้ โหยัง
อะไรเอ่ยวะ
โหยังใหญ่เลย
อะไรเอ่ยอยู่ในรู
โอ้
มีกบบ่
อืม คุณง่ายเนาะทางนี้นะ
ใครแน่
เดี๋ยวละ
ไปแล้วไปที่ปวดแล้วเด้อเนี่ย
ไกลแล้ววะ
อืมอืม ขึ้นมาแล้ว ดี
ตัวงามอยู่ปะ
งาม
ปาด
เบิ่งก่อน ตัวเมีย โตจ้า
มาเบิ่งผลงานขุดกับปูด่างมื้อนี้ครับ พอได้กินได้อยากอยู่ครับ หนึ่งก็มีครับ ป่นครับนี่ ป่นปูด่าง มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับแซ่บๆครับ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ